Just make it colorful. Wow.
เออเพิ่งรู้ไม่น่านางเอกสงสัยจะเครียดกันเยอะ ใช่มันกดดันไงอยากจะกรี๊ดบ้างก็ไม่ได้กินน้ำส้ม
มาเรื่องของการเป่าเค้กวันเกิดกันต่อนะคะ ที่บอกค่ะว่าประเทศที่ห้ามเป่าเค้กวันเกิดนั้นก็คือออสเตรเลียนั่นเอง ต่อไปนี้เด็กๆที่ออสเตรเลียคงไม่ได้สนุกกับการเป่าเทียนในเค้กวันเกิดอีกแล้วค่ะเพราะคุณผู้ใหญ่ใจดีเขากลัวว่าน้ำลายน้องๆเนี่ยจะเป็นไอซิ่งบนหน้าเค้ก ใช่ไหมคะแล้วยิ่งตอนเด็กๆเนี่ยเมื่อกี้ยังคุยกับพี่ปุ้ยพี่ปุ้ยบอกว่าตอนเด็กๆนี่นะ
นี่ไงนี่ไงมาแล้วเนี่ย
ใช่จะมีแบบไม่ใช่เจ้าของวันเกิดหรอกมาแย่งเป่าเลย
นี่ไง นี่ไงด้วยมาแล้ว น้อง
ไม่รู้วันเกิดใครละ
แย่
มีแล้วก็เป่าก็นานเทียนก็ยังไม่ดับสักที แล้วสมัยนี้นะคะ จะมีเทียนประเภทแบบเป่าไม่ดับ
เออ
เป่าอยู่ได้แกล้งลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีแล้วเป่าไปเป่ามาน้ำลายก็ลงไปค่ะเขาก็เลยออกกฎเลยว่าคณะกรรมการวิจัยสุขภาพและการแพทย์แห่งออสเตรเลียนะคะ
ดูสิ
ออกกฎมาเลยว่าห้ามเด็กๆเป่าเค้กวันเกิดเลยนะคะ นอกจากนี้นอกจากห้ามเป่าเค้กวันเกิดแล้วนะคะเขายังบอกเลยค่ะว่าสถานรับเลี้ยงเด็กต่างๆในออสเตรเลียเนี่ยขอให้ล้างของเล่นล้างลูกบิดประตูล้างพื้นและทุ่มกันกระแทกเป็นประจำทุกวันค่ะ นอกจากนี้บ่อทรายเขาบอก